หมู่บ้านกัน โครงการซีรีนของปินซิริ Oxygen Community trick การอยู่ร่วมกับเพื่อนบ้านอย่างมีความสุขสงบสุข ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับเป้ babyposie pae นะคะ วันนี้เนี่ยเป้จะพาเพื่อนๆมาทัวร์หมู่บ้านกันคือผุดไอเดียมาตะกี้เลยว่าเฮ้ยเราทำ home tour มาตั้ง2 EP แล้ว แต่ยังไม่เคยพาเพื่อนๆเดินทัวร์ทั่วหมู่บ้านของเราเลยว่าอุ้ย facility มันเป็นยังไง ย้ายมาจากคอนโดแล้วชีวิตมันดีกว่าเดิมจริงปะแล้วมีปัญหากับเพื่อนบ้านไหมเชื่อว่าหลายๆบ้านอะต้องมีปัญหากับเพื่อนบ้าน ซึ่งเป้ก็แอบมีเล็กๆน้อยๆเหมือนกัน ก็อยากจะมาแชร์ในคลิปนี้นะคะว่า trick การอยู่ร่วมกับเพื่อนบ้านอย่างมีความสุขสงบสุขเนี่ยมันเป็นอย่างไร
มันเดือดนะ topic นี้มันเดือดดาลเลยทีเดียว
แต่ก่อนอื่นนะขอทำแบบมินิ get ready with me ก่อนได้ไหมเพราะว่าตอนนี้คือแบบหน้าโล้นมีแต่ปากอยากจะแต่งหน้าก่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้เป้จะต้องมีไปคุยงานกับลูกค้าอีก ซึ่งทุกคนดูดิผิวเป้อะมันแห้งกร้านมาก ช่วงเนี้ยดูดิสิวคือแบบเยอะมาก เห็นปะสิวเยอะเหมือนอีสุกอีใสหรือว่าตุ่มยุงกัดแบบนี้เลย แล้วก็ผิวก็คือแบบแห้งริ้วรอยก็คือเริ่มมาใต้ตาก็เริ่มดำแต่พอทาปากแล้ว
เราก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นเอามากถึงขนาดนี้ได้ยังไงถามว่าทุกคืนอ่ะเป้ไม่ได้บำรุงหรอเป้บำรุงนะบำรุงเยอะด้วยแต่ว่ามันสู้กับไลฟ์สไตล์ของเราไม่ได้จริงๆคือไลฟ์สไตล์ที่สุดโต่งของเราก็คือนอนน้อยอันนี้ประเด็นหลักเลยทำงานในห้องแอร์ทั้งวันผิวแห้งไม่มีการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวทานน้ำก็น้อยวิตามินก็ลืมทานบ้างอะไรบ้างกลับมาตอนกลางคืนก็บำรุงจริงแหละแต่ว่าก็ไม่ได้บำรุงเต็มที่เข้าใจไหมเวลาจะนอนก็คือจะไม่มีอยู่แล้วก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาบำรุงมันก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้แหละก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องทำยังไงแต่ในวันนี้ที่จะต้องไปคุยกับลูกค้าเนี่ยเราจะต้องผิวดีนิดนึงมันจะแบบเฮ้ยดูเป็นอย่างนี้ไม่ได้ปะก่อนอื่นเลยจำไว้นะน้องๆหนูๆการที่จะแต่งหน้าสวยไม่ใช่ว่าเครื่องสำอางต้องดีอย่างเดียวแต่คีย์หลักมันขึ้นอยู่กับสกินแคร์ในการบำรุงผิวก่อนแต่งหน้าคือเทคนิคเนี้ยเป้ได้มาจากช่างแต่งหน้าที่เวลาเขาต้องแบบถูกจ้างไปแต่งหน้าเจ้าสาวหรือว่าใครก็ไม่รู้ซึ่งแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบว่าพื้นฐานเจ้าสาวจะผิวดีทุกคนถึงผิวดีมากๆอยู่แล้วในคืนที่ไม่ได้นอนหรือผิวแห้งกร้านเนี่ยมันก็อาจจะมีได้บ้างก็ต้องบำรุงให้มันชุ่มชื้นซึ่งความชุ่มชื้นเนี่ยต้องถึงด้วยนะไม่งั้นอะแต่งหน้าออกมาเทคนิคจะดีขนาดไหนมันก็แต่งไม่สวยแล้วก็แต่งไม่ติดทนแต่เป้มีตัวช่วยตัวหนึ่งที่เป้ชอบมากก็คือน้องตัวนี้นะคะ L'Oreal Hyaluron Serum ทาไปแล้วเนี่ยผิวเราจะชุ่มชื้นจากภายในสู่ภายนอกและพร้อมใช้งานในการแต่งหน้าทันทีผิวจะอิ่มฟูดูนอนเยอะขึ้นมาทันทีเลยนอกจากน้องเขาจะมีมาโคไฮยาลูรอนหรือว่าไฮยาลูรอนโมเลกุลใหญ่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวชั้นนอกให้ดูแบบอิ่มเด้งอิ่มฟูฉ่ำน้ำแก้ไขความแห้งกร้านจากผิวชั้นนอกแล้วเนี่ยเขายังมีไมโครไฮยาลูรอนหรือว่าไฮยาลูรอนโมเลกุลเล็กที่มีโมเลกุลขนาดเล็กกว่าถึง50เท่า ซึมเข้าไปลึกสู่ชั้นผิวเข้าไปช่วยทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นอิ่มเด้งจากข้างในสู่ภายนอกและเข้าไปแก้ไขริ้วรอยจากชั้นผิวข้างในที่เรามองไม่เห็นได้ด้วยอันนี้เป้ก็เลยแบบ love มากใช้ได้ทั้งเช้าเย็นก่อนนอนอะไรเนี่ยใช้ได้หมดเลยเนื้อของนางอ่ะจะมีความเป็นเนื้อเจลใสแบบนี้เลยไม่มีสีไม่มีกลิ่นอะไรเลยทาไปเนี่ยมีความบางเบานะแล้วก็ซึมไวมากด้วยนะคะเห็นไหมขั้นตอนการเตรียมผิวของเราอ่ะแป๊บเดียวเองทาทิ้งไว้สักแป๊บนึงเดี๋ยวนางก็ซึมไปแล้วนะคะที่สำคัญเนี่ยนางปราศจากแอลกอฮอล์น้ำหอมพาราเบนซิลิโคนไม่ทำให้เกิดการอุดตันสิวเยอะขนาดนี้ก็คือสามารถใช้ได้เลยและเขาอะผ่านการทดสอบภายใต้การดูแลของแพทย์ผิวหนังมาแล้วด้วยว่าคนที่มีผิวระคายเคืองง่าย
มีแนวโน้มที่จะระคายเคืองง่ายเนี่ย
ใช้ได้ไม่ชอบนะมันง่ายมากก็คือใช้ตัวเดียวทาลงไปคือนางซึมไปแล้วอันนี้คือซึมไปแล้วแห้งแล้วนะแต่ผิวอะมันไม่ได้แห้งแบบตะกี้แล้วผิวอะลูบแล้วแบบมีความชุ่มชื้นแล้วอยากให้ดูใกล้ๆดูน้องตัวเนี้ยคือพอเขาซึมไปแล้วอะ เห็นอะไรปะ เห็นเลยปะจากผิวไม่ดีผิวฉ่ำเล่นเงาเฉยแล้วพอเราแต่งหน้าลงเมคอัพต่อไปอ่ะมันทำให้แบบเฮ้ยอยู่ดีผิวก็แบบฉ่ำอิ่มฟูเหมือนนอนเยอะเล่นแสงเล่นเงาเฉยอันนี้คือไม่มีแดดเลยนะแต่แบบใครที่กำลังตามหาเซรั่มที่ทาแล้วผิวชุ่มชื้นฉ่ำมพร้อมใช้งานทันทีก็ต้องตัวนี้ค่ะ L'Oreal Hyaluron Serum เขามีขายที่ L'Oreal Paris Shopee Lazada TikTok Shop หรือจะคลิกใต้ description ของเป้นะคะเป้จะใส่ลิงก์ affiliate link ของเป้เอาไว้ให้สั่งซื้อออนไลน์ไปลองได้เลยคือนอกจากนางจะมีแบบขวดแล้วนางก็ยังมีแบบซองแบบนี้ด้วยอันนี้ก็คือต้องพกไปใช้นะเวลาที่แบบออกไปแต่งหน้านอกสถานที่อะทาก่อนแล้วก็แต่งหน้าจะทำให้เครื่องสำอางอะติดทนเรียบเนียนแล้วเหมือนช่างแต่งหน้ามาแต่งให้เลยโอเคเราจะมาแต่งหน้ากันเลยดีกว่าก่อนที่จะพาไปทัวร์หมู่บ้านกันนะคะว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะ ทุกคนตอนนี้เป้ไม่ได้ยืนอยู่หน้าบ้านตัวเองนะคะแต่ว่าเป้ยืนอยู่ในหมู่บ้าน เป้มันยังสร้างไม่เสร็จอันนี้เป็นท้ายหมู่บ้านสามารถบอกโครงการได้ก็คือโครงการซีรีนของปินซีรินะคะที่ยังบอกโครงการเพราะว่าเป้อยู่มาปีนึงแล้วแล้วเป้ประทับใจในโครงการนี้มากคือบ้านเป้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็บวกกับโครงการนะรู้สึกว่าแบบเป็นโครงการที่ดีเพื่อนบ้านดีก็เลยสามารถบอกได้นะคะเป็นของซีรีนนั่นเองความคิดของเป้นะที่เป้เลือกที่เนี่ยเพราะว่ายูนิตน้อยด้วยคนยิ่งอยู่น้อยอ่ะยิ่งเรื่องน้อยยูนิตน้อยอ่ะมันสามารถเดินจากถนนใหญ่เข้ามาถึงในท้ายหมู่บ้านอ่ะแป๊บเดียวเองส่วนกลางเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะพาไปดูกำลังเดินจะถึงแล้วขนาดแบบเดินมาแป๊บเดียวจากบ้านตัวเองอ่ะ นี่ก็คือตามความเชื่อของประเทศไทยเนาะคนนับถือศาสนาพุทธเยอะเขาก็เลยมีศาลพระภูมิไว้ให้นะคะอันนี้ก็รู้สึกอุ่นใจนิดนึงที่มีและต่อไปนี้ก็คือส่วนกลางของหมู่บ้านเป้ค่ะทะเด เป้ดูหมู่บ้านมาหลายหมู่บ้านมากแล้วเป้ชอบคอนเซปต์ของปินสิริตรงที่เขาจะทำให้ศูนย์กลางเป็น oxygen community ก็คือแบบต้นไม้เยอะมากทั้งหมู่บ้านเลย มันจะมีแบบสวนใหญ่ๆสวนหนึ่งในขณะที่หมู่บ้านอื่นเขาอาจจะเน้นแบบว่ามีสนามเล่นของเด็กสนามเด็กเล่นเนาะแต่ว่าที่เนี่ยไม่มีสนามเด็กเล่น คือไม่รู้ว่ามันเป็นข้อเสียหรือข้อดี แต่ว่าเป้คิดว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่แบบว่าบางทีสนามเด็กเล่นน่ะถ้าเราไม่ได้บำรุงรักษามันจะดูโทรมแต่ต้นไม้สิยั่งยืนต้นไม้มันก็มีแนวทางในการเจริญเติบโตไปของมัน มันก็จะแบบไม่โทรมเท่ากับพวกแบบเครื่องเล่นที่เป็นเหล็กหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างก็คือโครงการนี้มันตั้งค่อนข้างใกล้เมืองไลฟ์สไตล์คนน่ะน่าจะแบบยังอยู่ในเมืองอยู่ และมันก็ติดถนนใหญ่ด้วย มันก็เลยเป็นอะไรที่ดีมากที่แบบว่าเฮ้ยเขาสามารถสร้างแบบ เหมือน Garden by the Bay ของสิงคโปร์อะแต่ว่าเขายกมาอยู่ในหมู่บ้านให้เราว่าแบบเป็นสวนต้นไม้ใหญ่ๆไปเลยผลิตออกซิเจนให้เราเป้ก็เลยชอบแนวคิดนี้มากนะคะ จะเห็นว่าขนาดก็คือเล็กมาก เพียงพอแต่การพาหมาเดิน แต่ถ้าสมมติว่าใครที่แบบวางแผนที่จะมีลูกหลายคนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีสนามเด็กเล่นอย่างที่ว่าไป แต่ว่ามีสระว่ายน้ำจ้ะ อันนี้ก็คือเป็นสระว่ายน้ำแบบ overflow ด้วยนะทุกคน คือแบบเนี่ยมันจะเป็นระบบ overflow คือเป็นสระน้ำล้น ถามว่าความดีความชอบคืออะไรจำไม่ได้ของสระน้ำล้นนะคะ แต่ว่าน่าจะหลักๆคือความสวยงาม
อ่าใช่ความสวยงาม
ความสวยงาม แต่เรื่องความสะอาดอ่ะ ก็คือไม่รู้มันแตกต่างยังไงกับอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าสระน้ำล้นอ่ะ มันจะมีค่าใช้จ่ายในการสร้างที่แพงกว่าและสวยกว่า มันจะเหมือนสระคอนโดอ่ะ มันจะไม่เหมือนแบบสระแบบหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ที่เนี่ยเป้ก็เลยชอบสระว่ายน้ำที่นี่นะคะ แล้วถามว่าได้มาใช้บ่อยไหมก็คือตัวเป้เองอะไม่บ่อย แต่จัมโบ้อะบ่อย เพราะจัมโบ้ออกกำลังกาย และนอกจากมีสระว่ายน้ำที่สวยงามอย่างนี้นะคะ เขาก็ยังมีฟิตเนสให้ด้วย จะเห็นว่าฟิตเนสของเรานะคะ ไม่เหมาะกับคนแก่ด้วย เพราะว่าทางขึ้นมามันเป็นบันไดที่แบบว่าเป็นบันไดร่อง คนแก่เดินขึ้นบันไดไม่ไหวแน่ๆ แล้วก็อันตรายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ คือถ้าใครจะมาอยู่หมู่บ้านอะไรเงี้ยต้องทำใจ ส่วนกลางมันไม่ได้ดีเท่าคอนโดที่แบบว่าโดยสารโดยลิฟต์เนาะ แต่อันนี้มันเป็นบันไดมาแรกๆก็ทำใจเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเดินขึ้นบันไดไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ทำใจได้แล้วว่าแก่ๆเราคงไม่ได้ออกที่เนี่ยเพราะเราเดินขึ้นบันไดไม่ไหวแล้วแหละบันไดมันชันมากแล้วก็เป็นร่องด้วย ส่วนเครื่องเล่นนะคะเท่าที่เพื่อนๆเห็นก็คือมันมีไม่ได้เยอะ แต่ความคิดเห็นส่วนตัวจากที่ไปดูมาหลายหมู่บ้านก็คือ มันจะมีเท่านี้แหละ มันจะไม่ได้แบบ ส่วนกลางฟิตเนสดีเท่าคอนโด เพราะว่าคอนโดเก่าเป้อะโหอย่างกับยิมอะเครื่องเล่นคือเต็มมาก แต่อันนี้ก็คือมีกรุบกริบเท่าที่แบบว่าอ๋อ มีฟิตเนสนะ แล้วฟิตเนสที่เนี่ยไม่เคยเปิดแอร์เลย แม้แต่หน้าต่างก็ไม่เปิด คือแบบว่าเขารอให้คนที่มาออกกำลังกายเป็นคนเปิด แต่กว่าเราจะเปิดแอร์ติดเราก็ออกเสร็จแล้ว คือแอร์มันแบบมันเย็นช้ามากอะก็เลยแบบสำหรับใครที่ไลฟ์สไตล์ชอบฟิตเนสมากต้องการมีอะไรอย่างเงี้ยไลฟ์สไตล์แบบเนี้ยบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้แบบไม่ค่อยดีนะทุกคนถ้าเทียบกับคอนโด ไม่รู้ว่าเสียงดีหรือเปล่าแต่เราอ่ะยืนอยู่ติดถนนใหญ่แล้วอันนี้คือข้างหมู่บ้านของเป้ ภูมิใจมากที่ซื้อบ้านติดถนนใหญ่ได้นะคะแต่ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยรถจะติดหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะแล้วก็เนี่ยเขาก็จะมีสวนเอาไว้ให้ข้างหน้าอีกเพราะว่าที่เนี่ยมันเป็น Oxygen Community เนาะมันก็จะมีแบบต้นไม้เยอะมาก ไม่ว่าลมจะแรงแดดจะออกฝนจะตกยังไงนะคะเห็นไหมว่าหน้าเรามันยังฉ่ำโบ๊ะอยู่เลยอะเป็นไงเพราะว่าบอกแล้วว่าการแต่งหน้าให้ติดทนนะคะแล้วก็ให้ติดดีให้ติดสวยให้เนียนเนี่ยก็คือต้องลงสกินแคร์ที่ดีซึ่ง L'Oreal Hyaluron Serum ตัวเนี้ยมันลงแล้วแบบผิวมันชุ่มชื้นมันแน่นมันแบบ ผิวดีอ่ะก็ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ security ของที่นี่นะคะมันเป็นแบบ double door
เกต ต่อว่า
<laughs> Double door ไง double gate ก็คือเป็นประตู2ชั้นเป็นประตูแล้วก็ประตูอีกนะคะใครที่จะเข้ามาในหมู่บ้านก็คือจะต้องเจอ double door ก่อนถึงจะเข้าได้จะเป็นการเข้าที่ยากลำบากมากเธอแล้วไม่ใช่เราต้องพูดถึงเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังก่อนถึงบ้านเพราะเราจะพูดถึงทริคในการอยู่ร่วมกับเพื่อนบ้านยังไงให้ไม่มีปัญหาจะบอกว่าอย่างของเราอย่างเงี้ยอยู่มาปีหนึ่งรู้สึกมีปัญหากับเพื่อนบ้านไหมตอบ
ไม่
สำหรับเธอเธอว่าไม่แต่สำหรับเขาเนี่ยเขามีอยู่เรื่องหนึ่งคือบ้านเรามันเป็นบ้านแปลงมุมเรากะจะแบบว่า
ขออภัยในเสียงลมรบกวนด้วยนะคะ ขอพากย์เอาละกัน ก็คือเราซื้อบ้านแปลงมุมเพราะไม่อยากมีใครมาจอดรถหน้าบ้าน ปรากฏว่ามันก็จะมีบางคนที่แบบว่าเอารถมาจอดหน้าบ้านเราบ่อยมาก ในขณะที่ในบ้านของเขามีที่จอดรถ แต่เขาไม่จอด เขาเลือกที่จะออกมาจอดนอกบ้าน
ก็คือหน้าบ้านคนอื่นเลยแล้วไม่ใช่ว่านานๆทีก็คือทุกคืน
เขาอาจจะชอบความ street ไง
จริงซึ่งถ้าเราเจออย่างนี้นะแนะนำเลยว่าได้แต่มองข้ามเพราะมันเป็นปัญหาที่แบบ ของแต่ละคนมันเป็น mindset ของแต่ละคนเขาคงคิดแล้วว่าในบ้านเขาเนี่ยต้องโล่งข้างหน้าบ้านคนอื่นก็คือจอดได้อย่างนั้นแต่ว่าถ้าเป็นปัญหาสำหรับของเป้ไหมอ่ะไม่ตอนเนี้ยยังแต่อนาคตอ่ะไม่แน่เพราะว่า เราก็รู้สึกอะเนาะว่าเอ้าในบ้านโล่งเนาะของเขิงก็ไม่ได้วาง <laughs> อะไรเงี้ย มันจอดหน้าบ้านเราเอ๊ะยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่างงเพื่อนบ้านที่เป็นแบบเนี้ยอนาคตอาจจะมีปัญหาหรือเปล่าซึ่งเลี่ยงไม่ได้ในโครงการที่แบบบ้านหลัก10 ล้านก็ยังเป็นอีกปัญหาหนึ่งคือเรื่องสัตว์เลี้ยงบ้านเราก็เลี้ยงหมาแต่เผอิญหมาเราอะมันไม่ได้เห่ามันก็เลยไม่ได้เป็นปัญหากับคนอื่นแล้วก็ยังไม่มีใครในเนี้ยหมู่บ้านเนี้ยงงมากเลยนะไม่ค่อยมีคนเลี้ยงสัตว์มีกรุบกริบไม่เยอะแต่ปกติอะที่เคยแบบอยู่บ้านพ่อบ้านแม่มาอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบเลี้ยงสัตว์ทุกบ้านอะไรอย่างงี้ปะแต่เนี้ยคือแทบจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นปัญหามลภาวะเรื่องเสียงแล้วก็เรื่องที่หมามาฉี่ขี้หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยของเป้ยังไม่มีแต่เคยเดินไปเจอซอยอื่นที่แบบว่าโหหมาโคตรดุเลยเห่าแบบเห่ารุนแรงมากดีนะที่ไม่ใช่เป็นซอยเราอะไม่งั้นก็จี๊ดใจเหมือนกันเพราะว่าบ้านมันก็มันต้องได้ยินอะด้วยความที่ยูนิตมันน้อยอะแล้วมันเห่าดังมันต้องได้ยินอยู่ละ แต่โชคดีที่บ้านเป้อะยังไม่มีแต่ตั้งใจไว้ว่าถ้าเจอแบบนี้ก็ต้องทำใจเหมือนกันก็คงไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงอะอะไรเงียบได้เงียบอย่ามีปัญหาอันนี้อาจจะคิดไม่ตรงกับคนอื่นนะแต่ว่าอยากอยู่แบบไม่มีปัญหากับใครอะและอีกอย่างหนึ่งที่เป้คิดว่าตอนแรกอะเกือบละเป้เกือบแล้วนะเกือบมีปัญหากับบ้านอื่นคือเขาวางฮวงจุ้ยเธอเข้าใจปะ แบบคนที่เขานับถือฮวงจุ้ยเผอิญว่าเป้ก็นับถือพระจีนเหมือนกันแล้วเขาวางกระจกแบบกระจกแปดเหลี่ยมอะตรงกับบ้านเป้เลยญาติมาบ้านอาม่าเอยกูเอยอะไรอย่างเงี้ยกิมเอยมาบ้านแล้วทักว่าเฮ้ยเขาวางกระจกแปดเหลี่ยมตรงกับหน้าบ้านเป้เลยมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมมีอาเพศอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นการแบบสะท้อนสิ่งชั่วร้ายอะออกจากบ้านเขาแล้วเข้าบ้านเราตรงๆเลยเพราะมันตรงกับหน้าบ้านเราอะฉันมันเลือดนักสู้อยู่แล้วก็เลยไปเล่งเนยี่ค่ะเล่งเนยี่เป็นวัดที่เป้นับถือเนาะคนขายเครื่องรางร้านไสยเวทแฮร์รี่พอตเตอร์หนึ่งเขาก็แนะนำว่าไม่ควรเอาไปตั้งเพราะว่าบางคนน่ะเขาตั้งเพราะว่าเหมือนในบ้านเขามีปัญหาอยู่หรือเปล่าถ้าแบบว่าเหมือนเราไม่มีความรู้อย่าเอาไปตั้งเองอ่ะไม่งั้นน่ะเดี๋ยวมันเข้าบ้านเราตอนแรกมันอาจจะยังไม่ได้เข้าบ้านเราก็ได้แค่วางตรงข้ามบ้านเราเฉยๆเขาอาจจะวางแก้ปัญหาแบบคนในบ้านเขาตายหรือว่า
ร้าน
ที่เขาพูดว่าอะไรนะสามีภรรยามีปัญหากันเขา
อืมทะเลาะกัน
ทะเลาะกันบ่อยเขาเลยมาวางหรือเปล่าซึ่งถ้าเราไปวางปุ๊บเขาอีกเนี่ยแทนที่บ้านเขาอ่ะจะหายแล้วไม่เข้าบ้านเราด้วยกลายเป็นอาจจะเข้าบ้านเราแล้วบ้านเขาก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะขนาดคนขายเครื่องรางเขายังไม่อยากขายเลย
เออ
<laughs> เราก็เลยโอเคทำใจก็ได้เราก็ทำเป็นมองไม่เห็นแต่เผอิญช่วงนั้นน่ะมันมีปัญหาจริงคือเป้อะเพิ่งไปมูมาแล้วก่อนหน้านี้คือปังมากแล้วพอเขามาวางอีกเครื่องรางเนี้ยงานเป้หดหายหมดเลยหายไปเลยเดือนเกือบ2 เดือนน่ะเป้ก็เลยแบบ ไม่ใช่ความผิดฉันละต้องเป็นความผิดเครื่องรางแต่พอเราละใจได้ว่าเราอย่าไปทำให้บ้านเขาแย่ขึ้นกว่าเดิมและเราก็กลัวของเข้าตัวด้วยตัดสินใจไม่ซื้อมาแล้วใช้ชีวิตต่อไปด้วยความไม่สบายใจปรากฏลืม ลืมปุ๊บอยู่ดีก็กลับมาปังอีกก็เลยรู้สึกว่าโอเคก็ได้ไม่มีปัญหาก็ได้ แล้วก็เลยมองข้ามไปเลยสำหรับเรื่องเครื่องรางเนาะ
อืม ไม่มีปัญหาคิดไปเอง
ไป เราเหรอ
เธอเนี่ย
ไม่โอ้โหเธออะไรคนสนับสนุนก็คือ มันจ้าคนสนับสนุนคือคนนี้จ้าไม่ได้เธอไม่ได้เราเขาทำแบบนี้ไม่ได้
พี่ต้องสู้
เราต้องสู้เผอิญสู้เก่งด้วยนี่แหละนี่ก็คือการพาทัวร์หมู่บ้านที่โคตรจะไวเลยเพราะว่าหมู่บ้านมันไม่มีอะไรเลยเธอมันมีเท่านี้แหละตอนนี้จะเห็นว่าอากาศมันมารึมคึมคึมมาลกกยมาลกกยเพราะว่าฝนมันกำลังจะตก กำลังเนี่ยฝนแปะๆแล้วกำลังเดินเข้าบ้านนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้การทัวร์หมู่บ้านเป้ก็ขอจบเอาไว้เท่านี้ละกันนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพามาทัวร์ในบ้านกันต่อดีกว่าว่าเฮ้ย ในบ้านมันมีอะไรนะอัปเดต
เดี๋ยวรอดูคลิปเขาก่อน
มาฝากติดตาม TikTok จัมโบ้ด้วยละกันนะคะชื่อป๊าป๊าสยิงปิงเดี๋ยวเป้ใส่นี่ไว้ข้างล่างทับหน้าไปเลยปุ๊บ
ตอนนี้เป็นเซียนแอร์อยู่
เข้าไปดูได้นะคะเรื่องการทำบ้านจัมโบ้จะทำคอนเทนต์อยู่ใน TikTok สำหรับเป้วันนี้ก็ไปแล้วจ้าถ้าใครสนใจ L'Oreal Hyaluron Serum นะคะสามารถสั่งซื้อใต้ description นี้ได้เลยเป็น affiliate link ของเป้เองก็อย่างที่เห็นเนาะทั้งคลิปหน้าก็ฉ่ำมงฉ่ำโบ๊ะเนาะ ไปแล้วจ้ะไป